ปี สองพันยี่สิบหก อาจเป็นปีที่เรามองเห็นว่า คำทำนายของ เคซี เริ่มมีน้ำหนักมากขึ้น ระดับน้ำทะเลเปลี่ยนแปลงเร็วขึ้น ความแห้งแล้ง น้ำท่วมเกิดใกล้เคียงกันมากกว่าที่เคย และโลกเหมือนกำลังส่งสัญญาณบางอย่างให้มนุษย์รับรู้ นี่ไม่ใช่เพียงคำทำนาย แต่มันคือเครื่องเตือนว่า โลกกำลังเปลี่ยน และมนุษย์ต้องเปลี่ยนตาม คำถามคือ เราจะปรับตัวทันหรือไม่